คุณผู้ชมมาตามเรื่องนี้กันนะคะเรียกได้ว่านั่งอยู่เฉยๆก็ถูกทำร้ายร่างกายได้เหมือนกันเป็นกรณีของไรเดอร์หนุ่มค่ะเขาไปรอรับออเดอร์หน้าร้านส้มตำแต่ว่าจู่ๆเนี่ยมีชายคนนึงไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าใช้ขวดตีเข้าที่หัวเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงตำรวจผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกเลยนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยก็ออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ต้องการให้ชายคนนี้ที่เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยเข้าไปรักษาตัวก่อนแล้วค่อยมาแจ้งความเรามีคลิปเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมชัดเจ
เอา
นเลยนะคะภาพ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นั่งอยู่เฉยๆเลยค่ะนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้เราก็ถูกทำร้ายใช้ขวดตีเข้าที่หัวอย่างจังเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านส้มตำแห่งหนึ่งนะคะบริเวณตลาดผักบนถนนธรรมบูชาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายเก็บของเก่าคนหนึ่งเดินถือขวดแล้วก็ย่องมาแล้วก็ฟาดใส่ที่ศีรษะของไรเดอร์หนุ่มคนนี้ทันทีก่อนที่จะเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชมเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มนะคะทุ่ม 41 นาทีของวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาทีมข่าวก็ไปสอบถามผู้บาดเจ็บค่ะผู้บาดเจ็บคนนี้คือนายสุณัฐกิจนะคะอายุ 30 ปีเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุไปรับออเดอร์ที่ร้านอาหารจู่ๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอยู่ในหัวทีแรกก็เข้าใจว่าน่าจะมีอะไรหล่นใส่หัวแต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขานั่งอยู่ตรงนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ก็ออกมาบอกว่าถูกชายคนเก็บของเก่าเนี่ยใช้ขวดตีเข้าที่ศีรษะอย่างจังแล้วก็ถามว่าได้ไปทำอะไรให้เขาโกรธไหมหรือว่าน้องไปขับรถปาดหน้าเขาหรือเปล่าเจ้าตัวเนี่ยก็บอกไปว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับยืนยันว่าขี่รถมาปกติแล้วก็มานั่งรอออเดอร์ที่หน้าร้านพี่เนี่ยโชคดีนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์ครั้งนี้หัวไม่แตกแต่ก็ทำเอามึนงงเหมือนกันเขาก็เลยโทรแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ตอนนั้นที่โทรไปเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าตำรวจบ่ายเบี่ยงแล้วก็ถามกลับมาบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าก็จึงย้อนถามนะก็บอกว่าหรือว่าจะให้ตัวเขาเนี่ยโดนตีหัวแล้วก็เจ็บฟรี
ผมไม่รู้หรอกว่าผมโดนตี แล้วทีเนี้ย พอรู้อีกทีนึงพี่เขาก็บอกว่ามันตี ไอ้คนนั้นน่ะเขามาตีเราเขาบอกว่าเขาถามว่าเราได้ไปทำอะไรเขาไหมไปขี่รถปาดอะไรเขาเปล่า ผมก็บอกเปล่านะพี่ผมก็มานั่งรอ ผมก็ขี่ของผมมาเฉยแล้วผมก็มานั่งรอออเดอร์ที่ร้านพี่เนี่ย ผมก็นั่ง เฉยๆอะคือเหม่ออะคือเผลอใจอะเราไม่ทันระวังตัว มันก็เดินมาตีเราเลย มันก็เสียความรู้สึกเหลือพี่เราโดนตีแทนที่จะ รีบให้สายตรวจมาหาเราหรือว่าไปจับไอ้คนนั้น ก็ไม่มีเลยแล้วตั้งแต่นั้นโทรหา191ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยครับ
ประเด็นคือตอนที่โทรไปหา191เนี่ยตำรวจก็ถามว่าคนที่ก่อเหตุสติไม่ดีหรือเปล่าเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยในเหตุการณ์เนี่ยเขานั่งอยู่เฉยๆเลยนะแล้วมีคนเอาขวดมาตีที่หัวทำไมเจ้าที่ตำรวจไม่ช่วยเขาเลยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ไปพูดคุยกับหญิงอายุ35 ปีเธอคนนี้เป็นเจ้าของร้านตำแซบยำนัวแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ยังได้วิ่งไปถามชายคนที่ก่อเหตุนะว่าไปตีไรเดอร์ทำไมแต่ชายคนนี้ไม่พูดไม่จาปั่นจักรยานออกไปเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนแต่มักจะเห็นว่าจะปั่นจักรยานผ่านเส้นทางนี้ประจำแล้วเธอก็บอกว่าไม่รู้ด้วยนะว่าเขาสติดีหรือเปล่า
ปกติเขาก็ขี่ผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วไอ้คราวนี้วันนั้นเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาจอดได้สักพักนึงไอ้เราก็ไม่ได้ ตั้งใจจะมองเนาะเราก็ตำส้มตำอยู่เนาะแล้วไอ้คราวนี้ ได้ยินเสียงโป้ง เราถึงรู้ว่าเขาโดนตี แต่ตัวแก๊ปเองเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาโดนตี เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ เขาก็นั่งดูออเดอร์อยู่อะค่ะ นั่งดูออเดอร์อยู่อยู่ดีๆเขาก็มาฟาดเรา
นี่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชมผู้เสียหายบอกว่าพอแจ้งความไปที่เจ้าที่ตำรวจแล้วเหมือนกับตำรวจนิ่งนอนใจล่าสุดค่ะผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกก็ได้มีการนัดผู้เสียหายมาให้ปากคำแล้วก็สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวผู้ก่อเหตุเพื่อที่จะนำมาดำเนินคดีต่อไปส่วนกรณีว่าคนที่ก่อเหตุจะป่วยทางจิตหรือไม่ก็ต้องรอผลการวินิจฉัยของแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนที่ผู้เสียหายบอกว่าเข้าแจ้งความแล้วร้อยเวรไม่อยู่เรื่องนี้ตำรวจยืนยันบอกว่าร้อยเวรเนี่ยตอนนั้นที่โทรมาติดเหตุชันสูตรศพจริงประกอบกับเจ้าหน้าที่เห็นว่าอาการของไรเดอร์ยังปวดหัวยังมีอาการมึนๆอยู่ก็เลยแนะนำให้ไปตรวจกับคุณหมอก่อนเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพความบาดเจ็บนะคะก็เลยให้ไปรักษาก่อนแล้วค่อยกลับมาแจ้งความซึ่งก็ยืนยันบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดค่ะ
อาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับไม่ได้ไม่รับแจ้ง
ค่ะ
แต่ว่าให้ไปตรวจเช็คก่อนจริงๆแล้วมันมีเหตุและผล
ค่ะ
เพราะว่าตำรวจมักจะบอกว่าไปเอาใบรับรองแพทย์มาบาดเจ็บเนี่ยถ้าบาดเจ็บเยอะบาดเจ็บน้อยการแจ้งความดำเนินคดีจะแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าครับอยู่ๆโดนไปแบบนี้แต่
เห็นใจเนาะ
พี่สุพนัฐกิจนี่เขาหัวแข็งนะ
นั่งเฉยๆหัว
เห็นใจ
โอ้โหโดน
ไม่แตก
พี่ไรเดอร์มากเลยอ่ะ
อยู่เฉยๆแล้วโดนฟาดไปแบบนี้ก็มึนงงเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
งงเนาะ ทุกครั้งที่เวลาออกจากบ้านนะคะคุณผู้ชมต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีเลยแล้วก็
ค่ะ
พี่เขาบอกเหม่อไงตอนนั้นเขาเหม่อเพราะว่าก้มลงไปมองออเดอร์แล้วก็เพลินๆนั่งพักเนี่ย
ค่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะมันจะเดินมาข้างหลังเนี่ย
มาข้างหลัง แล้วในโลกออนไลน์แซวนะว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาจอดแล้วไงคือถ้าใส่อยู่ไม่เป็นไร
เขาจอดแล้วไม่ได้ขี่แล้วไงไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
โลกออนไลน์ก็เป็นห่วงพี่เขาเนาะ
ค่ะ
ครับ